แยกในหลุมบัด
สวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ
หนักเลยครับหนักเลย
อันนี้ให้เป็นบรรยากาศเมืองฝนตอนนี้ผมอยู่ปากเซครับ
นี่
ฝนพายุเข้าพายุ
สิพาเบิ่งบรรยากาศภายในปากเซ่เนาะว่าสิเป็นจัง
หอดแล้วเลยเด้อ
แมน
ไดหั่นนะ
พายุโนโรเนาะ
นูรู
โล
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
ไปวันหน้า
เอาขับรถขับรถ
คำแสงมาหน้า
ครับ
ครับขับรถ
พี่น้อง ครับครับ
สบายดีพี่น้องน้องรักสายกินเด้อจ้า
คลิปนี้ก็สิพาพี่ตามเนาะเลาะชมบรรยากาศกับพา FC เลาะชมบรรยากาศเนาะพายุเขา
แม่
เล่าวเฮา
แมน
เขาเล่า
พี่น้องเนาะ
ครับผม
เขาเล่าวก็ถึงพังไทยคือกันแหละพี่น้องเนาะเขตอุบลนี่
ไทยอุบลเฮาก็
ถึงหมดแล้วเนาะ
มีแต่ FC มันมาทักมาถามว่าโอ้มาเด้อวารินน้ำท่วมแล้วครับ
น้ำท่วมหนักนะครับ
สิเขาว่านได้อีบ่สิตามนะ น้ำท่วมได้
<laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่
นี่แหละบรรยากาศอยู่ปากซี่พี่น้อง
แมน
สิประมาณนี้เนาะ ตกหนักเลยพี่น้องเนาะ บางบอนมันระบายน้ำบ่ทันกะสิท่วมพี่น้องเนาะท่วม
ครับผม
แมนครับผม
นี่ นั่นไงนั่นไง ถูกแล้ว
ก็
เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งพี่น้อง
มีบ้างครับระหว่างทางเล็กๆน้อยๆข้างทางที่หม้องใดเป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่า เป็นพื้นที่ต่ำเนาะ
อืม
ก็ท่วมเพราะว่าหนึ่งระบายบ่ทันครับ
แม่
บอกขี่รถจักรตายเลยพี่น้องเลย
แม่น
แม่น
ถือ
ห้า
ถือฝนยังบ่พอ
นค้าทั่วไปก็ปิดเนาะ
แม่นครับผม
บาง แม่น
ไปทุกคนหมดแล้วครับเดี๋ยว
กับโควิด
ครับผม
สิพาไปถ่ายเมืองบรรยากาศเรื่อยๆ
ครับผม หนักเลยพี่น้องตอนนี้ก็ สวยแห้งเนาะแต่ว่าอดบ่ได้อีหลีพี่น้องเนาะก็ได้ออกมากินข้าวพา
แม่นครับ
พี่ตามมากินข้าว แล้วก็กินข้าวแล้วเฮาก็สิ
ไปเฮ็ดธุระก่อนเล็กๆน้อยๆแล้วก็
แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ
สิเข้า แม่นถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆครับมื้อนี้
บรรยากาศพี่น้องภาย ในตัวเมืองปากเซเฮานี่แหละ
แม่น
ว่ามัน
ฝน ปากเซหนักมากเลยครับตอนนี้
น่าจะมีจุดท่วมแน่แล้วพี่น้องเนาะน่าจะมีจุดท่วมเพราะว่า
เพราะว่าตกตั้งแต่คืนเลยตั้งแต่หัวค่ำเอาเลยครับ
ตกบ่ได้ตกค่อยๆพี่น้องเนาะตกแห้งๆเลย
แม่น
หนักอยู่
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวครับ เผลอเอาไว้ก่อนไว้ยามมื้อแลง กินเฝอไว้กินยามมื้อแลงก็ มาซื้อฝากน้องสายแววนำเพราะว่าเราเอารถน้องสายแววมาเนาะ
แม่น
รถมอไซค์น้องสายแววอยู่นำผมครับก็เลย
ย่านน้องออกไปกินข้าวบ่ได้
แม่นแม่นก็สิได้
ถ้าน้องมีรถน้องก็ออกบ่ได้คือเก่าแหละ
ฝนตกก็เลย
ก็เลย ฝนตก
ได้มาหาซื้อข้าวให้น้องแล้วครับก็สิ ตอนเที่ยงก็น่าสิได้ไปกินนำกันอยู่ สิได้รับเพิ่นไปนำบ่จักนี่ล่ะไปเบิ่งเพิ่นก่อนครับผม ไปเดี๋ยวรอเขามาก่อนครับ ทุกคน เมนูเฮาก็ได้มาแล้วครับ อันนี้ก็แม่น
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูเนาะ ให้นางเอกเพิ่นล่ะครับ เป็นไอ้นางเอกช่อง พระเอกช่องตอนนี้ จะเป็นมือกล้องให้
ร้อนๆ เลย
อาหารลาวนี่แซ่บเด้อครับ แซ่บ แซ่บ
ตอนอุ่นๆ นี่
แม่น
มาพี่น้อง ตอนอุ่นๆ นี่เนาะ ซดฮ้อนๆ อากาศหนาวๆ ต้องซดฮ้อนๆ
20 พัน
ประมาณ 20 พันกีบ ประมาณ 40 บาทหรือ 30 บาท เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ประมาณนี้แหละ
แซ่บครับ เมนูอยู่ลาวก็มีแต่อาหารแซ่บๆ แต่ว่ามาแล้วก็เหลืออยู่อย่างหนึ่งบ่ทันได้กิน
อิหยัง
แกงหน่อไม้
ต้องจัดให้เลยแหละ ฝนตกนั่นนี่ไปไสบ่ได้ ต้องจัดให้เนาะพี่น้อง เข้าได้ เข้ากันดีเด้
แม่นครับ เหลือแกงหน่อไม้ยังบ่ทันได้กิน มาหลายวันแล้ว ก็กินแต่ในร้านเนี่ยครับ เอาแบบง่ายๆ เฮาก็บ่ได้อยู่ป่าเนาะ
ครับ ครับ แม่น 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 แม่น
เรื่องเอา
เดี๋ยวสิจัดแกงหน่อไม้ให้อ้ายตามเนาะ เพราะว่าฝนตกจังซี่ มันออกไปไสบ่ได้เลยเด้
แม่น
มันต้องได้บรรยากาศนั่น
ก็สิไปเอาอยู่ไสล่ะหน่อไม้
ตลาด ตลาด นี่พี่น้องมาฮอดแล้ว
ไป เดี๋ยวเราสิขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ
ครับ ขออนุญาตกินข้าวพี่น้อง ป้องปายเนาะ
อยากไปชมบรรยากาศข้างหน้านำกัน
ไปพี่น้อง ต้นไม้พี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ
แม่นครับผม
ก็บ่แม่นว่าพายุฝนอย่างเดียวพี่น้อง มันก็มีลมนำ มีพายุลมนำ
เดี๋ยวมันครับ ต้องมืดฟ้ามืดฝนอีหลีครับ ตอนนี้เฮาออกเป็นบรรยากาศข้างนอกบ่ได้เด้อครับทุกคนมื้อนี้ <laughs> ขอเป็นบรรยากาศในรถเนาะ ถ่ายบรรยากาศนี่นะครับ เมืองปากเซของเฮา อันฝนตกแล้วหนาวจังซี่ก็สิคิดฮอดบ้านเนาะ
เอ้ย บ่ได้คิดฮอดบ้าน คิดฮอดผู้อยู่บ้าน
คิดฮอดผู้อยู่บ้านครับผม
มันต้องเว้าให้ถืกเนาะครับเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ครับ มีธุระต้องเฮ็ดก่อนครับ ก่อนกลับบ้านน่ะนะ ก็อยู่ซะก่อน ตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิซาบ่เนาะฝนนี่
ถ้ามันได้เข้ามาแล้วนะ มันก็น่าจะหลายมื้ออยู่พี่น้อง หลายมื้อ หลายมื้อพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
มันได้เข้ามาแล้วนะ มันออกยากพี่น้อง
บ่รู้ว่าข่าวเขาจักมื้อนะ เฮาสิได้ไปเปิดเบิ่งในข่าวเนาะว่าจักมื้อ แต่ที่แน่ๆ นี่ 28 29 เพิ่นว่านะ
อันนี้แน่นี่ 3 วัน
แม่น 28 29 นี่คือว่าหนักเด้ เพราะว่ามาตามนัดอีหลี เมื่อคืนมาแบบบักคักเด้
แม่น หนักเลยพี่น้อง
แม่น นะครับ
มื้อนี้นี่ก็บ่มีแบบบ่มีวี่แววสิได้ หายไปเลยเนาะ เริ่มจะหนักหนาขึ้น
อีกอย่างหนึ่งก็สิได้ถ่ายนี่แหละครับถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนี่แหละถ่ายฝนนี่แหละครับถ่ายนูโรเนาะ
แต่ว่า
แม่นเพราะว่า
แต่ว่าเรา
ไปไสก็บ่ได้นะ ไปเลาะไปทางใดก็บ่ได้เลย นี่แหละครับถ่ายกินข้าวถ่ายบรรยากาศกับ ทีมงานเฮานี่แหละครับผมเอาแบบง่ายๆชิวๆไปก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศแถวกลางๆเมืองนำพี่น้องเนาะแถวตลาดว่าเป็นจังไดเนาะปกตินี่แถวตลาดมันจะต่ำๆเนาะมัน
แม่น แม่นครับ
จะท่วมเพราะว่าระบายน้ำบ่ทันประมาณนี้เนาะ
แม่น
ก็สิถ่ายเป็นจุดเป็นจุดเป็นหย่อมๆเนาะตอนนี้เนาะ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวแผนกองหลังพุ่นละครับให้เบิ่งบรรยากาศนำกัน นี่ก็แม่นใจกลางเมืองปากเซนบ่ครับ
แม่น
แม่นใจกลางเมืองปากเซก็ รถนั่นน้อยเลยล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้คนเขาก็บ่ได้ออกไปทางไหนเนาะ
แม่นต้องจำเป็นเท่านั้นแหละจึงออกเนาะ
ปกติ แม่นครับ
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ออก
นอกจากพนักงานกับนักเรียนนักศึกษา
เรียนนักศึกษาก็แทบสิบ่ออกคือกันล่ะครับเพราะว่า บางคนเฮาก็มีรถใหญ่รถน้อยเนาะคันคนเฮาบ่มีรถใหญ่เขาก็บ่ไปดีกว่าเดี๋ยวเปียก
ก็ แข่งฝนนั่นล่ะใส่ผ้ากันฝน
บางทีก็ย้านเปียกย้านหยังไป
แต่ว่านักศึกษานี่ไปโรงเรียนได้
แต่ว่านักเรียนก็ต้องไปเรียนตามปกติ
แม่น
ก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละครับดูแลสุขภาพเจ้าของนำแน่ อย่าว่าแต่เขาต่อ
เฮานี่ก็เป็นหวัดมาสามคนนะ
เออ
เดี๋ยวเขาสิว่าติดโควิดซะบ่จ๊ะ
บ่นะครับผมเปียกฝนผมเป็นคนเปียกฝนน้อยนึงก็บ่ได้เมื่อกี้หั่น
ตาก
ไอ้ตากฝนครับเมื่อกี้
แต่ว่า ไปไว้อันนั้นได้เนาะ
ย่างขึ้นรถลงรถ
ไปปากซอง
ถึงน้อยหนึงก็บ่ได้อีหลีว่ะ
บ่แล้วเมื่อกี้อากาศเย็นนะ
โอ้ กระหม่อมบ้างเนาะ
กระหม่อมบานเด้
บ่ได้น้อยเลยในแขนนี่เปียกบ่เลย
คนผิวหนังเบาบางเนาะ
โอ้บ่บ้า สร้างคือเนาะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวถ่ายเป็นจุดเป็นจุดเอาดีกว่า
ครับ
ถ่ายไปนำคุยไปนำเว้าไปนำเนี่ยแหละครับเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาถึงบ้านคือเก่าแล้วครับ ไปเลาะหม้องหันหม้องนี้ก็ไปไสก็บ่ได้
เอ้ยได้
ก็เลยพากันได้ซื้อหมูเนาะ
ซื้อหมูเนื้อ
นี่ เป็นหมู เอามาไว้ย่างกินกันโฮเซลครับ
ซุ่มแซวแม่พง
นี่ก็ แม่โอ้ยยังนะซุ่มเซลแมวโฮงบ่ ว่าสิถ่ายอยู่ตลาดให้เมืองล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ่ายบ่ได้ฝนตกคักแฮง ตกตลาดไอ้เข้าไปตลาด
ลาวเพื่อง
ดาวเรืองเนาะแม่น อันนี้นะครับมาเป็นเฮ็ดกินบรรยากาศเล็กๆน้อยๆดีกว่าอยู่บ้านของเฮาเอง
แม่นจ้า
แม่นครับเอาควรน้องรัฐแต่มาเป็น ลูกมือน้องรัฐ เป็นเชฟสองคนไทยลาวครับผม
เหมือนเดิมสองมือสองกล่อง
กะ แม่หนุ่มๆเพิ่นก็อยู่ข้างหน้าแต่ว่า อาจจะมีแขกก็เลยบ่สามารถถ่ายได้เด้อครับเพราะว่าเพิ่นบ่อยากออกสื่อนะ ก็ขอโทษขออภัยนำแม่นขออยู่เงียบๆนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เพราะเขาคือสปอนเซอร์หลักของเรานี่
แม่นอ้ายเรามาแต่ไทยเนาะเว้าให้ฟังก่อนอ้ายเรามาแต่ไทยมาพ้อกัน ได้มาพบมาพ้อกันนี่แหละครับเพิ่นก็ดีใจนำที่มาได้มาพ้อผมแล้วก็ได้มาพ้อน้องรัฐน้องคำแสงกับทุกๆคนครับมื้อนี้ก็เลยได้พากันมาไอ้ อ้ายเพิ่นมาเยี่ยมบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเยี่ยมบ้านเพราะว่า อยากพาอ้ายเราไปทางอื่นแต่มันไปไสบ่ได้ก็เลย
พายุเข้า
พายุเข้าตอนนี้พายุนูโร นูโรก็เลย ได้พากันนี่แหละครับอยู่บ้านนี่แหละเอาเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆโฮแซวกันนิดๆน้อยๆครับพอได้กินพอได้ดื่ม
เติมหนักไป
ผมก็ว่าสิเมื่อแล้วล่ะครับผมกันพายุเข้าหลายมื้อก็สิได้เมื่อก็สิ ได้เมื่อพุ่นละ
เป็นห่วงเมียเนาะ
แม่นเพราะว่าเมืองอุบลเราก็ว่าคือเว้ามาแล้วล่ะครับผมเพราะว่า ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่เนาะ ก็คันอยู่ก็ อยู่ได้บ่ก็อยู่บ่ได้คือเก่าเงินก็หมด <laughs> เรื่องของเรื่องก็เงินก็หมดนำล่ะครับ
อันนี้ใช่หรอบ่ ยัง
ไอ้บ่ใส่บ่ใส่
อ๋อ
แม่นบ่ใส่ นี่ละให้น้องรัฐเพิ่นเฮ็ด น้องรัฐสิมีเมนูหยังแหน่สิเป็น
ค่ะ เหมือนเก่านั่นแหละจ้า
คือเก่าเนาะเอาเป็นย่างเนื้อดีกว่าย่างเนื้อย่างหมูแล้วก็
ย่างหมูหมูย่าง
เฮ็ดแจ่วจิ้มแจ่วกินไปเรื่อยๆครับเว้ากันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ ก็อาจสิมีหลายคลิปแล้วเนาะถ่ายอยู่นี่ก็ <laughs> ไปไสบ่ได้ครับจำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งทุกคนเลยครับว่ามีผู้ใดแหน่อยู่นั่นนะครับผม นี่น้องสุขเพิ่นก็ได้มา
สวัสดีครับ
เล่นนำครับมากินข้าวเนาะกินข้าวนำกันว่าสิเมื่อแม่นบ่
ว่าสิเมื่ออยู่แต่ว่าน่าจะบ่กลับละ
ยัน
เดี๋ยวถ้าเรียนก่อน
ถ้าอยู่ก่อนพุ่นล่ะถ้าวันศุกร์
ถ้าเรียนมื้อหนึ่ง
เรียนวันศุกร์เนาะ
แม่น
เรียนถึงวันพฤหัส
โอ้ หวัดดีแน่ติโอ้โอ้มื้อนี้คืออยู่เรือนได้วะมื้อนี้คืออยู่บ้านได้ โอ้พี่หรือน้อง
เจ้าอยู่เด้
โอ้ ผมอยู่น้องก็อยู่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสคือว่าล่ะฝนตก
ตกมื้อตกมื้อ
ตกเบิดมื้อ ย้อนไปรับน้องคุกกี้บ่มากับฝนอีหลีมัน
ว่านี่ก็แข่งมาไม่บืนได้เนาะคำว่า
โอ้หนัก
แข่งฝนมาบ่
แข่งพี่นี่เปียกหมด
นั่งมอไซค์
นั่งมอไซค์
ขี่มอไซค์นี่
อันเปิ้นน่ะมาฮอดเร็วกว่าเฮาจวดแฮง
ไป
มาหอดงามเลย
บ่ไปเด้อไปทางไหนทางนี้บ่
ลองงามรักษา
ไป
ไปทางไหน
ไปทางเขาน่ะ
ทางปากซอง ปากซองก็ทางนี้จะได้ไกล
อยู่ในไก่ตัว
ทาง
ไปบ้านเขาไม่ทางนี้ไกล บ้านเขาอยู่โรงงาน
ก็เลยงง เนี่ยเพราะว่าเอ้าเขาไปทางปากซองก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
มันลัดกันได้เลยแม่นบ่
เป็น
แต่ว่ามันสิไกลแน่
ประสบการณ์ดูแข่งสารวัตร
ทางเดียวกัน ไปทางปากซองมันจะไกลไส้กองแต่ว่า ไปทาง
ทางนั้นเวียรักสเวตนี่
หม่องสามแยกน่ะนะ
โอ้ สามแยกหลัก21ฮะ
อืม
แล้วก็เข้าไปทางหลัก21
แม่นเขาสายเมืองมันเขาไปเรื่อยๆมีเมืองบาเจียงเมืองเรางามเมืองเรางามกับบ้าน
โอ้ไปทางนั้นเนาะ
แม่น
จากกันซั่น ในทางบ้านข้อยก็ไปทางนั้น
เฮ็ดบ่เคยไป
แต่เมื่อก่อนนั้นตอนทางมามีเอารถไถไปปากซ่องเด้ เอาบาทไปนำ
มาเดี๋ยวไปเมืองน้องรัดกันต่อ
เขาแวะขายในเมืองเขาบอกว่า
นี่แหละครับจะเป็นบรรยากาศอยู่ในบ้านเด้อ
ไปทาง
ผมก็ ขออนุญาตถ่ายซะก่อนเพราะว่าย้านในเมื่อ เข้าไปใส่หมดแล้ว แต่เราน้องรัด
เก็บผักหลังบ้าน
เก็บผักหลังบ้าน
นั่นเป็นภูมิเลย
หลังบ้าน100 ล้านวิวครับนี่
นะค่ะ
มีทุกอย่างมีต้นมะกงมะกอ
ยกเว้นเงินทอง
เออเฮานี่ละความสุขของเฮา
มีทุกอย่างยกเว้นเงินทองพี่น้อง
เงินทองเป็นของนอกกายแต่ก็ที่สำคัญก็เงินทองนี่แหละสำคัญสุดๆหายาก
หายาก
น้องรัดสายกิน
ผักนางเดือดพี่น้องป้าใบมะงามด้วยคุณ
ไออันนี้เก็บมาแต่นั้นอันนี้เฮาอันบ่ครับ
ล้างบ้านด้วยนี่ใบมักใหญ่มักใหญ่นะ
โอ้ใบชะพูครับใบชะพู
ใบยังนะ
ใบชะพู
ใบอีโดด
กะอีสานเพิ่นกะเอิ้น
นางเดือด
ผักนางเลิศหรือว่าคุณเลิศนั่นแหละครับผม แม่น
คุณเลิศอยู่นะ
คุณเลิศเลิศมากนั่นน่ะ
ใบมักใหญ่ด้วย
อืม กะ
ว่าจะเก็บไปขายอยู่
ขายได้แต่ว่า อยู่แถวนี้เขาซื้ออยู่บ่
มันกรอบบ่ร้ายปานใดแต่ว่าสิเก็บไปให้แม่เราขาย
อ๋อ
ดีกว่าสิ
สวยเนาะครับเนาะสวย
ซ้ำนี่ก็2,000เดี๋ยวไหน
2,000นี่เป็นเงินไทย5 บาท
ใช่
5 บาทน่ะ
ประมาณ 4 บาท4
โอ้
บาท
มาอยู่โดนนี่หูเบิดแล้วเด้บัดนี้การใส่เงินบัดนี้
ดูหมดแล้วนะ
<laughs> อืม
ถนนหนทางก็รู้หมดแล้วนะว่าไปกินอะไร
นี่นะครับ เป็นพายุเนาะพายุโนรูมาแต่ประเทศเวียดนามครับ ส่งผลกระทบหลายๆจังหวัดหลายๆประเทศหลายๆพื้นที่ครับตอนนี้ เมืองครับเมืองฝ่าเมืองฝนผลโอ้ยลมคักลมแน่ กกไม้นี่ครับย่านครับย่านฝ่าย่านฝนย่านมันสิหักเนี่ย หักกะยาเด้อต้องรักษากกมะกอไว้ครับกกมะฮุงไว้ อืม อันตรายเนาะครับเนาะ เออ คนดังเลยครับนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับนี่
ครับครับครับต้องเป็นคนดังให้ได้พี่น้อง
แม่น
ชาตินี้พี่น้อง
เพราะว่าไม่ดังเมียจะหายเดี๋ยวว่า
บ่ได้ ถ้าไม่ดังเมียจะหายต้อง
ดังแบบใดครับดังแบบใด
ดัง หืม
ดังแบบใดเนาะ
มันบ่ดังดังบ่คือหมู่
อืม
เฮามันดังบ่คือหมู่
ดังบ่คือหมูครับ
แม่นเป็นดังไพ่
นี่ครับ น้องคำแสงเพิ่นสิดังไฟ
เดี๋ยวหาอัน
เอาสูตรพี่เด้พี่บอกนั่น
โอ้
กระดาษทิชชู่ใส่น้ำมันโอ้ยลืมได้จังไดครับ ได้มาบอกน้องเนาะบอกสูตรน้องคักอันนั้นสูตรนั้น นี่แหละครับคนดังเพิ่นดังไฟนี่ล่ะ
บ่ได้ดังเกิดข้างให้ยูทูบอีกนี่ไม่ดอกเหรอ
ฮะเออบ่ได้ดังเน็ตไอดอลบ่ได้ดัง YouTube ด้วยครับ YouTube ก็ดัง
ดังน้ำดังฟืน
แม่น เชอรี่ก็ได้นะยาเชอรี่สวยนะ โอ้ใช่ใช่ใช่ ตื่นแล้วบ่เจ้าตื่นแล้วบ่นั่นได้กินแกงหน่อไม้เจ้าเลย
ถ่ายคลิปบ่นี่
จน
โอ้ยลืมบ่บอกเนาะตั้งโต๊ะบ่ทันสบายดี
อ่า สวัสดีครับ
ต้องติดตาม
เอาบอกเขาแน่ติล่ะเป็นไผเออ
นี่เนาะ <laughs> เฮ็ดปิ้งหมู ปิ้งหมู สู่พี่กิน
เออเอาให้พี่กินนี่แหละพี่จังอ้วนอ้วนๆนะ ว่าอยากกินแกงหน่อไม้ครับทุกคนไอ้น้องเชอรี่เพิ่น
กินไปก่อน ก็เลย
บ่ได้อยู่เฮือนจักเที่ยเนาะบ่ได้พ้อกันจักเที่ย
แม่น บ่ได้พอกันจักเทื่อตื่นมาก็ฝนตกเนาะก็
แม่น
เลยบ่ได้เฮ็ดเมื่อคืนนี้ก็ว่าสิอันนั้นแต่ก็บ่ได้ห่วงกันอีก
ฝนก็ตกบ่ได้กินดอกสิเมื่อแล้วล่ะ <laughs> บ่สิ้นเดือนพุ่นล่ะกลับ
แม่น เมื่อตอนแรกบ่ อ๋อ
พร้อมพี่เพิ่น
อ๋อ
แม่น
บ่เฝ้ากลับง่ายดอก
ไปไหม ไปไหม
อยากไป อยากไปเที่ยวทะเล
ไปดิ
นี่นะครับหมู
เออมีโอกาสไป นี่น้องรัฐก็จะไปเดือนหน้าเนี่ย
พ่ออยู่จังหวัดใดล่ะ
อยู่สุราษฎร์ธานี
ปทุม
สุราษฎร์อยู่ใต้อยู่ใต้อืม
สุราษฎร์ อ๋อ
เกาะสมุย
อ๋อ
เออ
แต่บ่แม่นติดอยู่กรุงเทพเลยเนาะกรุงเทพ
อยู่ภาคใต้
ภาคใต้
แม่น
ขี่ไปใส่เลยปุกขี่
ปุกกี้ไปไสว่า ปุกกี้มากับสายฝนครับ
แม่น
เมื่อวานไปรับน้องปุกกี้อยู่ไอ้เมืองสารวันพุ่นล่ะเมืองเล่างามจังหวัดสาละวัน
คนก็ตกเนาะ
แม่น
อัดก็ตื่นเข้ามา
โอ้ได้น้องนัดล่ะเป็นคนย่าง สู่คนดังเขาบ่ได้เนาะ
เหรอ
คนดังเขาพูนคนดังเขา นั่งต้อนรับแขกอยู่พุ่น
นี่บนเอฟไฟไฟอะไร
สายไฟเอาออกแล้วเด้อ
อัดฉันเลย แต่ว่าไฟแบบนี้
คนห้อยห่วยครับทุกคน ครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็
คันว่ามันบ่เปียกอะนะพี่น้องอยากแบบว่า
มันอยากงามเนี่ยอยู่เนาะ
ผู้สาด แล้วก็นั่งกินแบบว่าอ้อม
กับกองไฟแม่น
เตาเลยเนาะ มันสิ
ก็
ดีเลย
บรรยากาศอาจจะบ่ดีเนาะย่านว่าคือบ่สวยบ่งามเพราะว่าตอนนี้เฮาอยู่มันมีไอ้กกไม้เนาะ
แม่น
มีกกไม้พัดมาก็สิสกปรกนะครับแม่นหน่อยหนึ่ง
แต่มีลมแน่พี่น้องเนาะมันก็เลย สาดเข้ามา มันก็เลยเปื้อนพี่น้อง
ก็สิได้ย่างหมูย่างหยังแล้วล่ะครับผมนี่ก็สิขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องปิดคลิปแล้วครับกันนี้นะครับเป็นบรรยากาศ นูโรเนาะ
โนโร
ช่วงนี้นูโรกำลังมากับเป็นกระแสครับนี่จะเป็นบรรยากาศนูโร
โนรู อืม
ของไอ้ พายุเนาะ
แม่
พายุนูโรครับผม
โนครับ
อ่ะพ่อแม่พี่น้อง
เดินทางมาฮอดลาวแล้วครับเขาสิเข้าสู่อุบลประเทศไทยแล้ว
แม่น ก็สิเข้าสู่บนประเทศไทยพุ่นละครับ
ครับ
ก็คิดว่าที่แรกว่าสิได้เมื่อก็เอาไว้ก่อนอยู่สักก่อนครับ
ต้นเรื่องนั้นเอาไว้น้ำหลังพี่น้อง
แม่นว่าโอ้บ่อยากให้ไป
เอาไว้น้ำหลัง
น้องชายบ่อยากให้ไปครับผม
พาไปพร้อมกัน
ว่าสิบางที่ก็สิได้ไปนำกันนะครับนี่เมืองสิ้นเดือนเด้อถ้าเจอด้วยกันนะครับว่าจะได้ไปไหม ทุกคนพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ ใจแน่เด้อพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮานำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ลาละครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ